7 สิ่งประดิษฐ์โบราณที่ล้ำยุคเกินกว่าจะเป็นของยุคนั้น ทำไมคนโบราณถึงสร้างของพวกนี้ได้ ทั้งที่เทคโนโลยีไม่น่าจะมี หรือพวกเขาอาจจะรู้มากกว่าที่เราคิด ถ้าฉันบอกคุณว่ามีหลักฐานบางอย่างที่อาจเปลี่ยนสิ่งที่เรารู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ไปตลอดกาล คุณจะเชื่อไหม มีสิ่งประดิษฐ์บางอย่างที่ถูกค้นพบ ซึ่งล้ำยุคเกินไปสำหรับช่วงเวลาที่มันถูกสร้างขึ้น และไม่มีใครอธิบายได้ว่ามันมาจากไหน หรือว่ามนุษย์โบราณอาจไม่ได้ โบราณ อย่างที่เราคิด 1. กลไกแอนติคิเทียราคอมพิวเตอร์อายุ 2,000 ปี ค้นพบในปี 1901 ในประเทศกรีซ นี่คือเครื่องมือที่ใช้คำนวณตำแหน่งของดวงดาวและสุริยุปราคา มีเฟืองซับซ้อนเหมือนนาฬิกายุคใหม่ แต่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ 2,000 ปีก่อน นักวิทยาศาสตร์ยังไม่เข้าใจว่ากลุ่มชาวกรีกโบราณสามารถสร้างมันได้อย่างไร คำถามคือ ใครเป็นคนคิดค้นมันขึ้นมา หรือว่าพวกเขามีความรู้ลับที่หายไปแล้ว 2. หลอดไฟแห่งเดนเดรา อียิปต์รู้จักไฟฟ้าก่อน เอดิสัน ค้นพบในปี 1840 S ในประเทศ อียิปต์ หลักฐานมีภาพสลักบนผนังวิหารเดนเดรา ที่ดูเหมือนหลอดไฟยักษ์ นักทฤษฎีบางคนเชื่อว่าอียิปต์อาจรู้จักไฟฟ้า และใช้มันในงานก่อสร้าง มีหลักฐานว่าชาวอียิปต์ใช้แผ่นทองแดงและน้ำส้มสายชูในการทำปฏิกิริยาไฟฟ้า ถ้าอียิปต์ใช้ไฟฟ้าได้จริง แล้วทำไมเราไม่มีหลักฐานเครื่องกำเนิดไฟฟ้าของพวกเขา 3. เหล็กดามัสกัส เทคโนโลยีดาบที่ล้ำยุคปีที่โด่งดัง ศตวรรษที่ 12 ถึง 18 พลังของมัน ดาบดามัสกัสแข็งแกร่งมากจนตัดดาบธรรมดาเป็นสองท่อนได้ ลายเส้นบนดาบเกิดจากโครงสร้างโลหะระดับนาโน ศาสตร์แห่งเหล็กดามัสกัสสูญหายไป และยังไม่มีใครสร้างดาบที่สมบูรณ์แบบแบบนั้นได้อีก นักวิทยาศาสตร์เชื่อว่ามันเกี่ยวข้องกับคาร์บอนนาโนทิวบ์ที่ควรจะเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ แต่มันกลับอยู่ในดาบอายุ 800 ปี 4. แบตเตอรี่แบกแดด อิรักโบราณใช้ไฟฟ้า ค้นพบในปี 1938 ในประเทศอิรักทำไมมันน่าสงสัย มันคือขวดดินเผาที่มีแท่งทองแดงและเหล็กอยู่ข้างใน เมื่อเติมกรด เช่น น้ำองุ่นลงไป มันสามารถสร้างกระแสไฟฟ้าได้จริง ไม่มีใครรู้ว่าชาวเมโสโปเตเมียใช้มันทำอะไร พวกเขาใช้ไฟฟ้าเพื่ออะไร หรือมันเป็นแค่เครื่องประดับธรรมดากันแน่ 5. ลูกโลก ปิริเรช แผนที่ที่ไม่ควรมีอยู่ ค้นพบในปี 1929 ในประเทศตุรกี มันแม่นยำขนาดไหน เป็นแผนที่ของโลกที่ถูกเขียนขึ้นในปี 1513 แต่ดันมีรายละเอียดของทวีปแอนตาร์กติกาที่ยังไม่ถูกค้นพบจนถึงปี 1820 และมันยังแสดงให้เห็นชายฝั่งที่อยู่ใต้ชั้นน้ำแข็ง ซึ่งเพิ่งถูกค้นพบในปี 1950 ใครเป็นคนให้ข้อมูลกับนักทำแผนที่ในศตวรรษที่ 16 หรือพวกเขาอาจเข้าถึงเทคโนโลยีที่เรายังไม่รู้ 6. หินดรอป้าหลักฐานของมนุษย์ต่างดาว ค้นพบในปี 1938 ในประเทศจีน มันคืออะไร หินแผ่นกลมที่มีร่องคล้าย แผ่นเสียง ที่สลักเป็นภาษาประหลาด บันทึกจีนโบราณกล่าวถึงเผ่าพันธุ์จากฟากฟ้า ที่มาติดอยู่บนโลก มีนักวิจัยบางคนเชื่อว่า มันเป็นหลักฐานของการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว หรือว่านี่อาจเป็นข้อความจากอารยธรรมที่เรายังไม่รู้จัก 7. วัสดุ โอริชาลกูม โลหะลึกลับจากแอตแลนติส ค้นพบในปี 2015 ในประเทศซิซิลี มันคืออะไร นักโบราณคดีพบโลหะสีแดงแวววาวที่ถูกกล่าวถึงในตำนานแอตแลนติส เพลโตเคยบรรยายว่า โอริชาลกูม เป็นโลหะมีค่าที่สุดรองจากทองคำ มันเป็นโลหะที่แข็งแรง แต่ยังไม่สามารถอธิบายได้ว่าถูกสร้างขึ้นได้ยังไง หรือว่านี่จะเป็นหลักฐานว่าแอตแลนติสอาจมีอยู่จริง สรุป สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้เป็นเพียงเรื่องบังเอิญ หรือมันคือเศษซากจากอารยธรรมที่ล้ำยุคกว่าที่เราคิด คุณคิดว่าอันไหนน่าสงสัยที่สุด หรือว่ามีอารยธรรมลับที่อาจเคยรุ่งเรืองก่อนหน้าเรา คอมเมนต์มาคุยกันได้เลย แล้วเจอกันในคลิปหน้า